สวัสดีครับแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็มาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่นุชครับก็คือเป็นงวดใหม่ครับงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 67 ครับท่านผู้ชม ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับคลิปของคุณแม่นุชครับ เลขที่ให้แนวทางมา เสียดายมากครับที่คุณแม่ให้แนวทางมาก็คือ
694
694 เลขออก 690 เนาะแม่
โล 690 โอ้ยแม่เสียดาย
<laughs> วิทแต้ม
โอ้ยผิดแต้มหนึ่งจ้า
วิทโตหนึงวิทโตหนึง
ผิดตัวหนึ่งแม่ว่าโอ้ยแม่รุ่นเนาะ
ครับ
69ว่า4นี่แม่0โอ้ยแม่ว่าตายตายให้ถือแน่ก็บ่ได้ก็เลยว่า
ครับ
โอ้ยว่า
เลขนี้เป็นเลขที่ลุงเหี่ยวบอก
จ้า
ในความฝันเนาะแม่
ฝันเห็นเพิ่นนั่นล่ะจ้า
เสียดายมากๆเลยเนาะแม่
เสียดายยังว่าเลขพวกว่าโอ้ยแม่แม่อันนี้แม่ก็สิได้โอ้ย2-3หมื่นอยู่แล้วเนาะพอได้
ครับ ครับ เฮาก็
มื่นตาอ้าปากได้แน่
ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนำแน่เนาะแม่
ขออภัยเนาะจ้าจักมันฝันแนวนั้นก็เว้าแนวนั้นเนาะบ่ฮู้ว่าสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ละ
ครับครับ มันก็เป็นบางช่วงคือกันเนาะ
จ้าเป็นบางช่วงคือกัน
ครับ
จ้า
เดี๋ยวในงวดนี้คุณแม่นุชก็ว่าคุณแม่ฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่
ครับครับเว้าสู่ ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับแม่
อันฝันเห็นหลายๆคนนี่เป็นผีเบิดเลยเด้
ครับ
เพิ่นตายเบิดซุคนแล้วนะฝันเห็นมีปู่จิตแล้วก็มีไอ้นิดแล้วก็ลุงเบิ่มแล้วก็พ่อใหญ่เหี่ยวนี่ล่ะ ฝันเห็นเพิ่นนั่งกันกินข้าวอยู่ในวัดนะ
ครับ
บัดกินข้าวอยู่ในวัดหลายคนคนที่เว้ามานี่คือตายเบิดแล้ว นั่งอ้อมกินข้าวอยู่หมู่เพิ่นพ้อกันบ่แม่ก็เลยว่ามื้อคืนนี่พากันเว้ากันก็เลยฝันนะ
ครับ
บัดนี้นั่งอ้อมอยู่แม่ก็ย่างไปคือไปผู้เดียวนี่ล่ะย่างไปในวัดนี่ล่ะหลวงพ่อเพิ่นก็คือจังยืนอยู่สามองค์สามองค์บัดนี้พอยืนปุ๊บเห็นแม่ไปเพิ่นก็นั่งนั่งเก้าอี้เนาะแม่ก็ยกมือไหว้เพิ่น
ครับ
ยกมือไหว้หลวงพ่อบัดนี้ก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อแม่นผู้ใดล่ะนั่งจุ่มกันเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังก็เลยว่าโอ้ยก็บ่มีไผดอกก็มีแต่พี่น้องเจ้าหั่นตัวหลวงพ่อว่าเนาะ
อืม
ผู้ใดเนี่ยพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยก็บ่แม่นมีพ่อใหญ่เหี่ยวนำอยู่บ่อยู่หั่นเพิ่นว่ามันก็มีพ่อใหญ่เบิ่มแล้วก็ไอ้นิดเพิ่นว่าไอ้นิดแล้วก็อันพ่อใหญ่จิตตัวอยู่หั่นเพิ่นว่า
ครับ
เอาที่เว้ามานี่ตายเบิดเลย มันก็เลยย่างไป
อืม
ย่างไปมาโอ้ยยกมือหวัดดีหวัดดีปู่ก็เลยยกมือหวัดดีเพิ่นน่ะอันปู่จิตน่ะเพิ่นว่าโอ้ยปู่ว่าสิไปหาโตอยู่ได้ล่ะไปหยังล่ะปู่ปู่ว่าสิไปหาโตอยู่ปู่เว้าปรึกษากันนี่นั่งเว้ากันกับลุงเบิ่มเพิ่นว่านั่งปรึกษากันว่าสิไปหาโตหาเฮ็ดหยังล่ะปู่เอาบักเหี่ยวมันสิเอาเมียเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่โอ้ยเว้าเลยมึงขนหัวแม่ลูก
อืม
มันขนเป็นผื่นเลยนี่นะเออเพิ่นว่า อันบักเหี่ยวมันสิเอาเมียเพิ่นว่าบักเหี่ยวมันก็เลยบอกอันปู่นั่นว่าให้ไปบอกอันพี่นางข่อยในเด้อเพิ่นว่าแนวเอาเหี่ยวเราพัวพันกับแม่เนาะ
ครับ
มีหยังเราก็มาเว้าให้แม่ฟังเราสิฮักพี่นางนี่หลายกว่าอ้ายผู้ใด
ครับ
มีหยังก็โอ้ยพี่นางได้บ่มีแนวกินแนวอยากมาหาพี่นางเบิดนะจังซั่นจังซี่มาคุยให้ฟังเพิ่นก็ว่าบักเหี่ยวมันสิเอาเมียเพิ่นว่า อันเลยสิมาหาอันเพิ่นบอกให้มาหาแม่จุบจิบบ่ได้ไผไปก็สร้างให้ได้พี่นางเด้อเพิ่นว่าเอาพี่นางมาเป็นอันผู้ใหญ่ให้แน่สิเอาเมียเพิ่นว่า
ครับ อืม
บัดเอ้าสิมาเป็นผู้ใหญ่ได้จังไดล่ะสิบ่เอาผู้ใหญ่บ้านบ่ก็เลยว่าจังซี่ถามเพิ่นนะเพิ่นว่าบ่เอาผู้ใหญ่บ้านดอกเอาพี่นางผู้เดียวว่าซั่น
ครับ
เออบ้านนี้แม่ก็ย่างไปเนาะบ้านนี้ปู่จิตนั่นล่ะพาแม่ย่างย่างกระทางน้อยหน่อยเด้ น้อยแฮงคือจัง มันน้อยมันบ่กว้างออกเด้มันแคบๆซ้ำนี่ล่ะมันมีป่าแหวกแหวกไปจังซี่แหม
ครับ
แหวกแหวกไปในป่าบัดแม่ก็แหวกแหวกไปก็เห็นนั่งอยู่บัดนี้นั่งเลี้ยวมึงก็บ่แม่นเอาเหี่ยวเลี้ยวมึงคือบ่แม่นโตบ่แม่นหน้าเลานะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าบ่เหี่ยวว่าทันมาเหี่ยวเขาไปหาเมียเขาอยู่เขาสิเอามานี่แหละเมียเขานั่นเพิ่นว่า
อืม
บ้านก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเอ้าไปเอาเมียอยู่ไสเมียอยู่พูนอยู่ทางพู้นล่ะเดี๋ยวก็ย่างมาดอกเพิ่นว่าคราวหนึ่งเพิ่นก็แหวกมาได้บัด คราวหนึ่งเพิ่นย่างมากับเมียเพิ่นมีหญิงคนนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
ครับ
เออแต่แหวกแหวกแหวกมาผมยาวยาวแฮงอีหลีเด้ผมน่ะ
ครับ
ผมยาวแฮงบัดนี้เอาเหี่ยวเพิ่นก็ย่างมาบัดจังเห็นสัตว์ที่แรกบ่เห็นนั่งอยู่หลายๆคนบ่เห็น
ครับ
บัดนี้พอย่างมาย่างมาอีตาเพิ่นก็โอ้พี่นางก็ดีใจหลายข่อยเอาเมียเด้นี่ อันข่อยให้เจ้าเป็นอันปู่นำเจ้ามาแล้วบ่นำมาแล้ว บัดข่อยให้เจ้าเป็นเฒ่าแก่ได้นี่พี่นางมาขอให้ข่อยแหน่เพิ่นว่าอีพ่ออีแม่ก็มาบ่ได้ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วในความฝันนั่นนะ
ครับ
เพิ่นเว้าจังซี่เอ้าเจ้าสิเฮ็ดให้เฮ็ดจังไดข่อยบ่มีเงินใดก็เลยว่าสิให้ข่อยมาขอจังไดโอ้ยเงินเขาก็บ่เอาหลายดอกเพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับ
บ่ได้เอาหลายเลยเพิ่นว่าเอาหลายปานใดซั่นก็เลยเพิ่นว่านะเพิ่นว่าเอา724บาท
724 บาท
ถ้าเอา724บาทโอ้ยคันว่าซ้ำนั่นข่อยมีอยู่เอาเหี่ยวข่อยมีใบพันอยู่ก็เลยว่า
ครับ
ข่อยสิเอา700เออคันเอาซ้ำนั่นข่อยขอให้เจ้าได้อยู่บ่ต้องรบกวนอีพ่ออีแม่ก็เลยว่าบัดนี้ อันเมียเจ้าอายุเท่าไหร่ อายุ48ปีเพิ่นว่า
อืม
โอ้ เมียเจ้าอายุ48เจ้าอายุเท่าไหร่ก็เลยถามข่อยก็อายุ53เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เออ แม่ก็เลยเน้นว่าเอา724บัดก็เอา48 53เอาอยู่บ่
ครับ
ของเอาเหี่ยวน่ะแม่
อืม
เออพ่อจังซี่ปุ๊บแม่เว้าปุ๊บจังซี่เนาะพ่อเว้าเรื่องเลขปุ๊บจังซี่เรื่องว่าอายุโอ้ยอายุก็คือหลายแต่เฒ่าเลยเด้นี่เฒ่าเพิ่นก็บ่ให้แต่งหลายเอาโลดล่ะพี่นางข่อยบ่ทันมีเมียข่อยเอาเลยแหละเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าเอาก็เอาให้มันแล้วๆก็เลยว่าจังซี่พอเอาปุ๊บ บ้านนี้เพิ่นก็ให้ผูกข้อมือข้อหยังแล้วเรียบร้อยบัดปู่จิตเพิ่นก็มาส่งแม่อยู่บ้านเลย
ครับ
มาส่งอยู่บ้านปุ๊บแม่ก็สะเดิดขึ้นเลยนี่เมื่อบ้านส่งแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า เออบ้านหมู่ข่อยสิไปสังสรรค์เด้บ้านเพิ่นว่า
ครับ
แม่ก็สะเดิดตื่นเลยแม่ฝันน่ะ
อ๋อแปลว่าความฝันของแม่ในรอบนี้ฝันเห็นแต่คนตาย
ตายเบิดเลยคนที่เห็นน่ะ
ครับ แล้วก็คนตายแต่งงานกันคือลุงเหี่ยวเป็นคนแต่งงาน
แต่งงาน เป็นคนแต่งงาน
หรือว่าบ่แน่อาจสิเกี่ยวกับอายุลุงเหี่ยวบ่แม่
เกี่ยวนำบ่จะว่าแต่แม่ก็เว้ากับเพิ่นว่าเจ้าก็53บัดทางนี้เพิ่น48
น่าสิเกี่ยวเดะผมว่า 48 เนาะ
เออ เออ
ครับ
48
น่าสิเกี่ยวล่ะครับแม่
เนาะเกี่ยวเนาะ
ในรอบนี้นี่ฝันเห็นแต่คนที่แม่รู้จักและเป็นคนตายทั้งหมดเนาะ
ตายเบิดเลยฮู้จักเบิดมีแต่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันซ้ำที่ตายนี่
ครับ ครับ
เพิ่นมาจุ่มกัน
แล้วก็ตัวเลขก็ถือว่าได้เลยเนาะ
แม่นได้เลย
แต่งงานค่าสินสอดนี่คือ724 บาท
24 บาท
ครับ แล้วก็ ผู้หญิงที่ว่ามาแต่งงานกับลุงเหี่ยวนี่อายุ 48 ปี
อายุ 48มันเอา
ลุงเหี่ยวอายุ53ปี
53ฮู้สิเกี่ยวบ่นั่นบอกแล้วก็ขนหัวลุกเนาะ
ครับ น่าสิเกี่ยวอยู่
<laughs> ก็จะได้ฮู้จักฝันจังซี่แม่ก็เลยว่าโอ้แปลก
ครับ แต่แม่ให้ผมเขียนตัวเลขให้คือตัวนี้เนาะ724กับ
มีแต่ผี ก็ 48
48 แม่เพิ่มใส่นำแน่ 53เนาะ
เพิ่ม 53เนาะ
เพื่ออายุของลุงเหี่ยวมาบางท่านอาจจะเอา0ใส่นำก็ได้เนาะแม่
แม่ แม่น
ครับ ครับแม่เอา0ใส่นำบ่อายุลุงเหี่ยวเนาะครับแม่0ใส่นำจากตัวเลยเนาะ
053 บ่ แม่น แม่นแม่นอ่ะเอาจังซั่นล่ะ
ครับ ครับ
งวดว่างหันคันแม่นเอาศูนย์ใส่น้ำคนตายนี่ถูกเลยเด้เนาะ
ครับ
69อีหยังก็690เนาะ งวดว่างหัน
690ครับ
แม่นก็เอาศูนย์ใส่น้ำ
นี่ครับในรอบนี้ตัวเลขก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะแม่เนาะที่เกี่ยวกับลุงเหี่ยวลุงเหี่ยวแต่งงานกับอายุของลุงเหี่ยวครับแต่งงานกับผู้หญิงครับ
อ่า อ่า
อายุ48ปีผมยาวครับในความฝันคือเป็นผีทั้งเบิดเนาะแม่เนาะ
ผีเบิดเลยผีเบิด
ครับ แล้วก็ ค่าสินสอดค่าดองคือ724บาทครับท่านผู้ชม
จ้าแม่นแม่น
ครับ ในรอบนี้คุณแม่นุชก็ฝันแบบ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะแม่เนาะ
ชัดเจนเลยนะไปนั่งจุ่มกันเลยมีแต่ผี
ครับ ครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
เนาะเนาะแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแม่นุชเนาะ
ของแม่นล่ะ
ครับเพราะว่าเฮาก็ ลบหลู่บ่ได้ครับท่านผู้ชม
แม่นลบหลู่บ่ได้
ท่านผู้ชมบางท่านอาจสิมีประสบการณ์หรือว่ามีจิตสัมผัสคือแม่นุชครับท่านผู้ชม
แม่น ค่ะ
ครับ ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาครับ สุดท้ายนี้เนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนครับมีโชคมีลาภครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองครับ
ค่ะ
คุณแม่นุชก็เล่าตาม
ตามฝันน่ะจ้ะเหตุการณ์ที่เห็นในความฝัน
เหตุการณ์ที่เห็นในความฝันครับท่านผู้ชม ครับฝันว่าลุงเหี่ยวแต่งงานครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุงเหี่ยวอายุ53ปีผู้หญิงที่มาแต่งงานด้วยก็คือ48ปีครับค่าสินสอด724บาทครับท่านผู้ชม
48 ค่ะ จ้ะ
ครับก็มีประมาณนี้ครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ร่ำรวยเงินทองมีเงินใช้ไม่ขาดมือครับแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขครับถูกรางวัลที่1ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่นุชมากๆที่ได้มาเล่าแนวทางความฝันให้ฟัง
ค่ะ
ในงวดนี้ครับก็คือเป็นงวดใหม่แล้วงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 67 ครับขอให้เลขเข้านะครับแม่ในงวดนี้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับขอบคุณครับแม่คร
ค่ะสวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับ